ฮัลโหล สวัสดีครับ สำหรับตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กันที่เกม Point Blank <laughs> ขำเนี่ยวันนี้เราก็อยู่กับผมนะครับ Seen Actinium นะครับ วันนี้เราก็จะมา เอ่อ เล่น เล่นอะไรวะ เล่น เล่น Uzi นะครับ อ่า Uzi นะ Uzi เก้า เอ็ม เอ็ม นะครับ เป็นปืนพกนะครับ ปืน อ่า ปืนอยู่นี่นะครับ คือปืนนี้นะก็เป็นปืนพกนะ เป็น เป็นปืนพกนะครับ เป็นปืนที่ผลิตขึ้นมาพิเศษนะ ถูกกูวาลาเดยเดยเดยนะ ก็ power มันนะอยู่ที่ สิบหก นะ อย่างอื่นก็ดูๆเลยนะ แรงอยู่ที่ หกสิบ นะ ลูกกระสุนมันอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ก็ ก็ ก็ดีนะครับ แต่มันแล้วแต่ที่คนใช้นะครับ ก็ ก็นะ ไอเทมผมก็หมดไปแล้วนะครับ ก็คือมันหมดเนี่ย ก็อย่างเดียวแล้วอะไรวะ หมดเนี่ยไม่ได้เล่นมานานนะ แบบว่าซื้อตัวมาเล่นแป๊บเดียวเลิกเล่นอะไรก็ไม่รู้นะ ก็วันนี้ก็ว่างนะ มันโอ้โห Review เล่นนะ ก็ อืม หมดเลย อันนี้นะ มันฟรีแล้วก็ใช้ไปเลยนะ อันไหนดี เพื่อความเท่นะ เราต้องใส่ เออ อันนี้นะครับ เพื่อความเท่ สีเดิมอันไหนเนี่ย อันนี้นะครับ เออ เออ อันนี้นะครับ เพื่อความเท่ อ่า แล้วเราเพื่อความเท่อีกอันนะ เราต้องใส่อันนี้นะครับ แล้วก็ อ่า และก็ แล้วก็ ก็อย่างเดียวเลยนะ แล้วเราต้องดูที่ฉายากันเลยนะ ปืนนี้นะครับ ฉายาเนี่ย อันนี้ผมใส่นี้อยู่แล้วนะ อันนี้คือคนไหวตกกับที่สูงลบหนึ่ง มันดีนะ มันเป็นไอเทมประจำของมันอยู่แล้วนะครับ ก็ อ่า ก็อีกแล้วนะ ควบคุมแรงถีบ เราใส่นี้เลยนะ ถ้าเราใส่นี้เนี่ย มันจะ จะยิงกากเลยนะ ยิงเบาแล้วนะ แล้วเราก็ต้องใส่นี้นะ เพื่อความโหดนะ แต่ลูกกระสุนเนี่ย คือปืนมันยิงเละนะ เราต้องใส่นี้นะ เพื่อความโหดนะ อ่า โอเค เราก็มาดูที่หมวกเบเล่นะ หมวกเบเล่ใส่อันอื่นไม่ได้ครับ เมื่อกี้มันล็อกที่ฉายาไว้ เราก็ต้องใส่ นี้อันนี้นะครับ เท่เลยนะ อ่า เมื่อเรา อะไรเนี่ย ช่างมันเนี่ย กด เออ เออ เฮ้ยจะ เออ เออ เฮ้ยจะ เออ กดไม่ได้ เฮ้ย ทำไมกดไม่ได้ ทำไม เออ เป็นอย่างนี้ เฮ้ย ค้างอะไรวะ กดไม่ได้ ทำไมเป็นอย่างนี้ครับ กด Alternate เอฟ สี่ นะครับ แล้วเราก็ต้องยกเลิก ยกเลิก อ่า โอเค มันเป็นการแก้บั๊กนะ โอเคนะ ของหมดนะ กดเริ่มเกมเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เข้าเกมแล้ว อยู่ด่านที่ Saint Mansion นะครับ ด่านนี้ก็โหดนะครับ โอเค โอเค เราได้ทำการเข้าเกมนะ แล้วใน Crash นี่ครับโหดครับ ปืนนี้โหดมากเลยนะ อย่างที่ โอ้ โอ้ แหลก แหลก อย่างที่บอกไปนะ ผมก็ไม่เล่นมานานนะ ยิงอะไรวะ อุ้ย โอ้โห แมตช์นี้ครับตายไปเลยครับ โอ้โห โดนมีดกล้วยนะ <laughs> ไม่ใช่อะไรแค่รูปมันคล้ายๆกล้วย ทำอะไรเนี่ย หัวแตกเลย ปืนนี้นะ เดี๋ยวมาดู เรามาดูที่ประสิทธิภาพกันเลยนะครับ อ่าปืนนี้นะครับมีลูกกระสุนอยู่ที่ ยี่สิบทับหกสิบ นะครับ ก็ที่เห็นกันเมื่อกี้นะครับลูกกระเอ้ปืนนี้เนี่ยถ้าเรายิงเนี่ยนะครับมันก็ลูกกระสุนความแม่นมันจะไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าปืนมันมีความดีดที่แบบว่า เอ๊ะไม่ได้ความดีดนะความรัวลูกกระสุนนะที่เร็วมากนะเดี๋ยวเราจะลองชักแม็กแล้วก็ยิงค้างเลยนะ อ่าเห็นไหมครับมันจะแบบมันก็เร็วนะมันเป็นปืนพกนะเป็นมีลูกกระสุนเยอะนะแต่ถ้าเรานั่งนะมันจะดีนะยิงทีนัดสองนัดกดค้างก็จะแบบคล้ายๆแบบเมื่อกี้เลยครับ อ่า ปืนนี้ก็เราก็รู้แล้วนะว่ามันเป็นยังไงนะเอ้ยเดี๋ยวเราเราลองยิงใส่ดูนะมันใกล้ไปปะเนี่ย มันเออโอ้อ่าเราจะลองยิงใส่กันนะ ยิงใส่ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะโอ้ยโดนยิงโดนยิง ทำอะไรกัน โอ้เฮ้ยตายเลยนะโดนปืนพกคู่ยิงตายนะกากเลยเดี๋ยวโอ้โหกากเลยโอ้ย ปืนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองยิงระยะไกลแล้วยิง ปืนนี้ไม่เน้นยิงรัวนะเขามีให้ยิงรัวแต่ยิงรัวแล้วมันกากนะต้องยิงเทียนัดนะเดี๋ยวมันก็ตายไง อ่า แมทแมทพกใช้แต่มีด แมทพกเขาให้ใช้พก อ่า เฮ้ยเฮ้ยหัวแตกนี่นะปืนนี้นะมันโหดนะครับ เฮ้ยหัวแตกก็นะครับปืนนี้ก็โอ้ยแหลกอีกแล้วโหดนะฮะ เฮ้ย อย่าเห็นโอ้ยมันเห็นโอ้ หัวแตกหัวแตกไปซะ มันก็มันก็โหดนะแต่อยู่ที่คนเล่นนะถ้าคุณยิงไม่โดนมันก็มันก็ไม่โดนนะมันก็ไม่โดนเลือดมันก็ไม่ลดถ้ายิงโดนมันก็ลดนะ อ่า ยิงโดนมันก็ตายนะถ้าไม่ตายก็มันก็ไม่ตายนะ เอ่ออ่ายิงหัวนะปืนนี้นะมันยิงหัวดีนะอุ้ยเจอเฮ้ยเฮ้ยเจอตายเลยนะ โอเคนะก็โหดนะ อ่า อะไรเนี่ยทีมนู้นเขาเก่งอย่างเลย อุ้ยไม่ตายโอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่โดนไม่โดน ปืนนี้นะมันไม่เบาเอ้ยมันมันไม่แรงนะมันเบา ถ้าเราใกล้ตายแล้วอุ้ยลิ้นพันหมดแล้วแหมเอ้าบินเลยนะ เอ้าชักแม็กไม่ได้นะ ตอนนี้เราเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วเราก็จะนำเลยอะ ใช่หรือเปล่าเห็นนะแวบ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 โอ้โหมองหน้ากันโอ้โหแมตช์นี้ครับตายเลยครับ โอเคนะโดนปืนอะไรยิงอะ โอ้ยทีมนี้ยศอะไรเนี่ยทีมเรา สาม วี นะครับ สาม วี สามบ้างเนี่ยนะครับมีลูกโม่เราก็มีนะ บอกทำไม เออบอกทำไม แมตช์ปืนพกนะเขามีมีดให้เล่นเมื่อกี้เขายังโอ้ยดีอ่า มีดเนี่ยที่เขาใช้กันเยอะเนี่ยก็เพราะว่ามันแรงนะปืนพกมันเบา นี่ครับโดนไปเอ้าทำไมมันลดไปห้าสิบล่ะ เออ เจ๋งนะ อยู่ด่านนี้นะเราต้องหลบแล้วเขาก็จะไม่เห็นเรานะ แน่เขาไม่เห็นเขาก็จะขึ้นไปนะ เราก็จะไป ยิงครับยิงไม่ก็ระเบิดปาดักเลยอ้าวมันไม่ไปอะ เมื่อเขาเดินมานะฮะ อ้าวไปนู่นแล้วล่ะ แล้วนี่ทำอะไรเนี่ยทำทำอะไร หมวกบินเลยอันนี้อะไรเนี่ยมองหน้าชื่ออะไรเนี่ย อะไรจะแลกเหรอ แลกทำไมไม่แลกปืนไม่ดี เพื่อความเท่นะเอาไม่ไม่ทันเลยนะ โยนเลยนักหนาตู้หมูเพื่อนบินนะฮะโอ้โหศพ เป็นไรนะปวดขี้เหรอทำอะไรโอ้ โอ้ระเบิดเลยนักหนาตู้มบินโอ้โหโดนระเบิดตัวเองตลกแล้วโอ้โหเลือดลดเลย เฮ้ยนี่ปืนนี้มันความแรงตั้งแปดสิบกว่านะลูกโม่ติดกล้องเนี่ย สุ่มได้นี่แบบว่าเท่เลยนะ สุ่มได้นี่เท่เลยนะผมไม่เคยได้นะเพราะไม่เคยสุ่มนะสุ่มทำไม อืมเอ้ยเคยได้หรือเปล่าไม่เคยได้นะเคยแต่เก็บเขามาใช้นะ มันแรงนะเวลายิงก็ต้องกดกดกดยิงแล้วก็สลับปืนนะเพื่อมาความเร็วขึ้นนะ ต้องนั่งยิงนะโอ้ยมือสั่นโอ้ยมือสั่นอุ้ยมือสั่นอุ้ยมือสั่นยิงไม่โดนเลยนะ อุ้ยศพสวยนะตีลังกาหมุนติ้วเลยนะ ทำอะไรโอ้โหทำอะไร เขาไม่รู้จักอะไรนี่ไข่นี่ Seen Actinium เลยนะ <laughs> เมื่อเขามาเราต้องโยนระเบิดใส่พื้นนะแล้วเราก็หันกลับไปนะแล้วก็เฉือนหัวนะโอ้โหวิ่ง <laughs> ทำอะไร <laughs> เลือดไหลเลย โอ้โหหมวกหลุดเลยนะ เมื่อขึ้นมาเราต้องหลบหลังเสานะ อะอะ จะเอ๋ จะเอ๋ <laughs> กาก <laughs> ยิงไม่โดนยิงเลี้ยวไปเลี้ยวมา อะไรวะ <laughs> โคตรกากเลย ยิงไม่โดนทั้งนั้นโอ้โหเก็บทุกเม็ดเลยเก็บพื้นนะ อย่ามาทางนี้ ปุกปุกปุกหัวแตกหลบทำไมวะ เออ อุ้ยอุ้ยเข้าหัว ยิงหมวกหมวกหลุดบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ปืนนี้นะเป็นปืนที่ยิงหัวง่ายนะแต่มันก็ชอบหลุดนะหยุดหลุดอะไรบ่อยๆอ่ายิง เดี๋ยวรู้จักรู้จักกับยิงเข้าหัว อ่ะเอาตายโดนแย่งนะอุ้ยเฮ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 ้ย อะไรวะโดดขึ้นฟ้าด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหประจานโปเลยนะนี่โบดโดดขึ้นฟ้านะชื่ออะไรเนี่ยครับเอ่อภูเอสเอสบีนะประจานโปนะมันโดดขึ้นฟ้าเลยนะ <laughs> โอ้ยที่เล่นโอ้โห Review ประจานโปไปด้วยนะ <laughs> อุ้ยโคตรแรงเลย โอ้โหโปนี่ฟันดิ้ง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 เลยนะ <laughs> ทำอะไรโดดขึ้นฟ้าโอ้โหแมตช์นี้ <laughs> แม่ง โดดขึ้นฟ้า ทำอะไรวะ โอ้โหก็โหดโอ้โหยิงอะไรเนี่ย ใส่แพนด้าอะไร โอ้ยก็โหดแล้วเรียน skill สำนักไหนมาเนี่ย โอ้ยบินเลยโอ้โหบินได้ไงวะ ไม่ทำอะไรเนี่ย โอ้โอ้ยโอ้โหหัวแตกเนี่ย ซ้ำเติมโอ้โหเลือดเลือดเต็มหัวเลย โอ้ยสามตัวจบนะอีกอีกอีกไม่กี่วินะต้องเข้าไปยิงหัวแตกหัวแตกหัวแตกอีกตัวเดียวครับสองวิครับจบแล้วเฮ้ยจะโอ้โหโอ้ย อี พี โคตรเยอะครับโอ้โห ปืนนี้โหดเลยนะ เนี่ยคนนี้นะเห็นว่ามันบินได้นะมันเรียนจากสำนักไหนมาเนี่ย <laughs> ใครก็สอนมาโอ้โหคิวอย่างเยอะอะ <laughs> สำนักไหน <laughs> โคตรโหดเลยเรียนบ้างนะไม่เอาเรียนเดี๋ยวโดนโดนเทพเจ้าเขาแบนนะ <laughs> แบนในรหัสหายเลย <laughs> วันนี้นะเราก็อยู่กับ Uzi โหดๆนะที่ยิงไว้ยิงหัวปักปักปักเลยนะหัวหลุดเลยนะ ก็ Uzi เก้า เอ็ม เอ็ม นะเป็นปืนพกนะที่เออเป็นปืนพกนะเดี๋ยวอย่านึกว่ามันเป็นปืน ปืนปืนปืนกลนะเคยมีคนถามนะมันเป็นปืนกลหรือเปล่าทำไมมันเล่นในปืนพกได้ไม่ใช่นะมันเป็นปืนพกนะปืนนี้นะถ้าอยากได้นะก็คือต้องไปซื้อที่งานนะครับไปต่อคิว เอาเออเอาโค้ดมาเติมนะประมาณกี่บาทไม่รู้ลองหาหาดูนะครับ ก็ปืนนี้นะครับถ้าคุณใส่ฉายาอย่างนี้นะครับ อ่าก็จะโหดนะหรือมีฉายาดีกว่านี้มาแนะนำกันก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือที่ผมเล่นนะครับคือใส่นี้ ใส่นี้ก็มันจะยิงไกลนะครับเพราะปืนมันความแรงมันน้อยนะครับเอ้ยเออไม่ใช่นะครับมันจะยิงแรงขึ้น แล้วปืนเนี่ยมันมีความแบบว่ายิงเละลูกกระสุนเละมากใช่ไหมครับเราก็ต้อง ต้องใส่ให้มันยิงช้าลงเพื่อมีความเออมีแรงมีเออความแม่นยำอ่ะ จะได้ยิงตรงๆขึ้นนะอันนี้ก็ มันบอกว่ามันหักล้างกันนี่มันความเสียหายระยะไกลลดลงแต่ว่าเออปืนมันจะนิ่งขึ้นนะ ก็วันนี้นะครับเราก็ขอลาไปเลย เราวันนี้เราก็ขอลานะครับปืน Uzi นะ Uzi เก้า เอ็ม เอ็ม นะครับ อ่าปืนนี้นะปืนโหดนะครับวันนี้ก็ขอไปเลยไอ้วันวันนี้ก็ขอแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ